ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะทำให้คุณเดี๋ยวร้องอ๋อ สัปดาห์นี้ไปดูเรื่องราวซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดตราดกัน จังหวัดที่คนมักจะนึกถึงทะเลสวยๆ กับหาดทรายขาวๆ ว่าแต่ในมุมมองของชาวบ้านจังหวัดนี้นั้น เขามีอะไรเป็นซอฟต์พาวเวอร์กันนะ ไปดูกันเลย
สำหรับซอฟต์พาวเวอร์ในจังหวัดตราดนะคะในมุมมองของชาวบ้านอย่างพี่เนี่ยค่ะพี่ก็ถือว่าจังหวัดตราดเนี่ยเป็นจังหวัดที่คนอยากจะเข้ามาท่องเที่ยวนะคะมาสัมผัสวิถีวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของอาหารนะคะอาหารที่สดใหม่นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ของเราเนี่ยไม่มีโรงงานเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นจุดดึงดูดที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะอยากเข้ามานะคะมาทานอาหารสดนะคะมาเที่ยวในธรรมชาติที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะแล้วก็มาเจอชุมชนที่เป็นชุมชนดั้งเดิมรวมทั้งมีวิถีชีวิตนะคะวัฒนธรรมประเพณีที่ดั้งเดิมของเราอยู่ที่นี่นะคะตรงนี้ก็คือจุดหนึ่งที่จังหวัดตราดมีแล้วก็ที่บ้านน้ำเชี่ยวมีค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ของอย่างบ้านน้ำเชี่ยวเนี่ยก็คือเงาะใบจากนะคะก็คือจากที่เราอยู่ตามธรรมชาติของเราเนี่ยแล้วก็นำมาประยุกต์นำมาใช้นะคะจนกระทั่งว่าใครๆเห็นแล้วต้องรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยคือบ้านน้ำเชี่ยวแม้แต่ต่างชาติเข้ามาเนี่ยหรือเราเห็นเขาสวมใส่หรือว่าเขาหยิบจับเนี่ยอย่างน้อยเขาได้รู้แล้วค่ะว่าที่นี่คือบ้านน้ำเชี่ยวนะคะรวมทั้งของเมนูอาหารนะคะที่เป็นอาหารทะเลพื้นถิ่นที่เราทำกันไม่ว่าจะเป็นปลาต้มส้มพริกขี้หนูก๋วยเตี๋ยวผัดบ้านน้ำเชี่ยวเนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวเองหรือชาวต่างชาติเองเนี่ยอยากจะมาสัมผัส ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันคือพลังเล็กๆที่ทำให้คนอยากจะเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับหรือบีบคั้นเขาให้เขารู้สึกว่าเขามาแล้วเขารู้สึกอินรู้สึกว่าอยากจะมาชื่นชมอยากมาเห็นอยากมาสัมผัสเองแล้วก็พอเห็นแล้วเขาอยากจะบอกต่ออันนั้นก็คือพลังของซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่เป็นการสร้างมันขึ้นมาเพื่อให้เป็นกระแสหรือว่าสร้างกันขึ้นมาเพื่อให้เป็นจุดขายอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้รู้คุณค่าของเขาแต่อยากให้มันเป็นในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่เข้ามาด้วยอารมณ์ของของความรู้สึกอยากมาจริงๆอยากมาเที่ยวชุมชนจริงๆอยากกินอาหารจริงๆสัมผัสธรรมชาติจริงๆอันนี้ค่ะซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นพลังอย่างน้อยก็อยู่ในชุมชนเราเนี่ยแหละค่ะ